สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่รายการเรื่องมีอยู่ว่าโดยพี่โยยนะครับ จริงๆช่องเนี่ยมันไม่ได้ชื่อนี้นะ <laughs> จริงๆมันเป็นเรื่องเล่า90นะแต่ว่า ต้องขอโทษจริงพอดีผมหยุด ทำช่องไปสักพักหนึ่งฮะแล้วก็ไปทบทวนนะฮะเนื่องจากยอด reach มันต่ำนะ <laughs> ก็เลยคิดว่าโอเคแล้วงั้นเดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยนแนวทางดูก็คุยกับทีมงานเนาะตอนคุยกับทีมงานนะทีมงานก็ถามผมว่าจริงๆแล้วพี่โยอยากทำเรื่องอะไรคือโดยส่วนตัวผมเป็นคนชอบเรื่องลึกลับเรื่องที่มันหาคำตอบไม่ได้แล้วก็เรื่องมหัศจรรย์ต่างๆบนโลกใบนี้นะฮะผมก็เลยคุยเรื่องนี้กับทีมงานนะฮะแล้วก็ทีมงานก็เลยบอกว่าโอเคงั้นเอาจุดนี้ไงพี่ผมก็เลยอ่ะโอเคถ้างั้นก็ตั้งชื่อรายการใหม่แล้วกันนะฮะเรื่องมีอยู่ว่านะฮะมันเหมือนการเกริ่นนำนะเพื่อจะเข้าเรื่องโอเค วันนี้ไม่รอช้านะฮะเดี๋ยวมันจะคลิปมันจะยาว วันนี้ตามหัวข้อเรื่องเลยนะที่ผมขึ้นหัวข้อไว้ก็คือ โลกเราเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันคือโลก Simulation หรือเปล่านะฮะต้องบอกกันนะฮะว่าคลิปนี้ทำขึ้นมาเป็นทฤษฎีสมคบคิดนะฮะต่างประเทศเนี่ยเขามีคิดกันเยอะนะฮะทฤษฎีสมคบคิดเยอะหลายเรื่องเราก็ฟังเป็นความบันเทิงนะเก็บเอาไปคิดดูว่าอันอาจจะจริงอันอาจจะแบบเป็นแค่ทฤษฎีสมคบคิดเป็นแค่การคิดขึ้นมานะสมมติฐานนะฮะทีนี้มาเข้าเรื่องเลยดีกว่านะฮะ ข้อมูลที่ผมไปหามานะเขียนโดยคุณนะฮะไมค์โทมัสนะครับเขาได้กล่าวไว้ว่านะครับคุณไมค์โทมัสเนี่ยเขาเขียนเป็นบทความนะฮะนิยามทฤษฎีการจำลองเนี่ยสิ่งที่ผู้คนรับรู้ว่าเป็นความจริงนั้นน่ะจริงๆแล้วเนี่ยคือการจำลองขึ้นมาของคอมพิวเตอร์ขั้นสูงนะครับที่มีความสมจริงอย่างมากนะครับซึ่งอาจได้รับการควบคุมดูแลจากสิ่งมีชีวิตที่สูงกว่าเราหรือทรงภูมิปัญญาจริงๆเรื่องนี้มันจะลิงก์ไปในหลายเรื่องนะเดี๋ยวค่อยๆดูค่อยๆฟังพอดแคสต์ผมไปเรื่อยๆนะผมจะลิงก์ให้ฟังนะฮะว่ามันเกี่ยวเนื่องกับหลายๆเรื่องนะมันมีความเกี่ยวเนื่องแล้วก็ทฤษฎีสมคบคิดหลายเรื่องเนี่ยมันดูน่าสนใจมากๆนะฮะสิ่งมีชีวิตที่ทรงภูมิปัญญาหรือสูงกว่าเราเนี่ยถ้านับตามคำเรียกของชาวเทวานิยมนะพูดถึงอิงศาสนานิดนึงนะชาวเทวานิยมก็จะเรียกสิ่งมีชีวิตที่ทรงภูมิกว่าก็คือพระเจ้าส่วนอเทวานิยมนะฮะผู้ไม่นับถือพระเจ้าหรือนับถือเทพเจ้าเนี่ยก็จะเรียกสิ่งนี้ว่าอาจจะเป็นมนุษย์ต่างดาวหรืออาจจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่มันอยู่เหนือเป็นผู้เล่นที่อยู่เหนือเกมอะฮะลองนึกภาพเรามีหน้าจอแล้วมีผู้ควบคุมเกมอยู่ผู้ควบคุม simulation นี้อยู่จริงๆเนี่ยความจริงนี้เนี่ยมันหลีกหนีไม่ได้เลยนะถ้าสมมติโลกนี้เนี่ยโลกที่เราอยู่เนี่ยโลกที่เราใช้ชีวิตปัจจุบันเนี่ยมันเป็นแค่ simulation มันเป็นแค่สิ่งจำลองขึ้นมามันแปลว่ามันต้องมีคนสร้างระบบนี้ขึ้นมาถูกป่ะถ้าเป็นทางเทวานิยมเขาก็จะเรียกว่าพระเจ้าแต่ทางอเทวานิยมที่เขาไม่เชื่อเรื่องพระเจ้าเนี่ยเขาก็ไม่คิดว่าจะใช่นะเขาก็คิดว่าเป็นอย่างอื่นเป็นมนุษย์ต่างดาวหรือเป็นอะไรก็ว่ากันไปนะครับตามบทความนี้ก็เขียนต่อไว้นะครับว่าทฤษฎีการจำลองเนี่ยได้บอกไว้ว่าเราทุกคนเนี่ยฮะใช้ชีวิตอยู่ในโลกโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะที่มีประสิทธิภาพสูงมากนะฮะแล้วก็ควบคุมโดยสิ่งที่อยู่เหนือความเข้าใจทางกายภาพเรา สิ่งที่ควบคุมอยู่เหนือกายภาพเราก็คือ above ในสถานการณ์นี้นะมนุษย์ไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีอยู่จริงและจับต้องได้แต่เป็นโครงสร้างที่ถูกกำหนดไว้ล่วงหน้าแล้วก็การเข้ารหัสนะครับของโลกดิจิทัลที่เราอาศัยอยู่การใช้ชีวิตในโลกจำลองเนี่ยเปรียบได้เหมือนกับการใช้ชีวิตในเกมซิมใครเคยเล่นเกมซิมบ้างอะหากเราใช้ชีวิตอยู่ในโลกจำลองด้วยคอมพิวเตอร์เนี่ยแล้วใครคือโปรแกรมเมอร์อย่างที่ผมบอกเห็นไหมมันก็ต้องมีโปรแกรมเมอร์เนอะนักปรัชญาชาวสวีเดนนะชื่อนิกบอสตรอมนะฮะโต้แย้งในบทความนี้ในปี 2003 นะเขาบอกว่าคนรุ่นต่อไปเนี่ยอาจมีคอมพิวเตอร์ขนาดที่ใหญ่กว่าที่สามารถ run การจำลองแบบละเอียดนะฮะของบรรพบุรุษของเราได้มากมายซึ่งสิ่งมีชีวิตจำลองนั้นถูกปลูกฝังด้วยจิตสำนึกเทียมนะฮะมีโอกาสสูงที่เราจะเป็นผลผลิตจากการจำลองนั้นและอาจจะไม่ใช่มนุษย์สายพันธุ์เดิมอาจเป็นกรณีนี้นะครับถ้าตามทฤษฎีของคุณบอสตรอมเนี่ยได้พูดไว้นะว่าโลกนี้มันคือจำลองมันคือการจำลองมันแปลว่าทฤษฎีการวิวัฒนาการเนี่ยตกไปแล้วนะคือไม่มีจริงการวิวัฒนาการไม่ได้ถูกใส่เข้ามาใน DNA เราตั้งแต่แรกไอ้สิ่งที่มันใส่เข้ามาในหัวเรามันคือโปรแกรมเราถูกโปรแกรมขึ้นมาโดยแยกตามปัจเจกบุคคลนะนักปรัชญาคนอื่นๆได้ขยายความเกี่ยวกับ ข้อโต้แย้งของบอสตรอมนะฮะก็คือศาสตราจารย์ด้านปรัชญาจากมหาวิทยาลัยนิวยอร์กนะฮะเดวิดชานสเมอร์นะฮะอธิบายสิ่งมีชีวิตที่สูงกว่าซึ่งรับผิดชอบต่อการจำลองที่สมจริงเนี่ยว่าเป็นโปรแกรมเมอร์ในจักรวาลถัดไปผมฟังดูยังไงมันก็ถ้าตาม meaning นี้นะผมก็ว่ายังเป็นพระเจ้าป่ะหรือหลายคนว่าไงลองคอมเมนต์ดูนะฮะซึ่งบางทีมนุษย์อย่างเราเราเนี่ยอาจมองเป็นพระเจ้าก็ได้นี่ไงเขาพูดละแม้ว่าไม่จำเป็นต้องเป็นในความหมายดั้งเดิมก็ตามคือเอาง่ายๆผมยังรู้สึกว่าบทความเนี้ยเขายังเชื่อว่ามันมีโปรแกรมเมอร์ที่ใหญ่กว่าโลกเนี้ยโลกเราเนี้ยมันถูกจำลองขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าทฤษฎีนี้มีความเป็นไปได้เนาะโลกเรานะคุณลองนึกภาพตามผมนะโลกเนี้ยเป็นโลกที่จำลองถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าโลกเป็นโปรแกรมจำลองนั่นก็แปลว่าหลังจากที่เราตายจากไปมันก็แค่ถูกย้ายเซิร์ฟเวอร์ถูกปะถ้าเราทำตามโปรแกรมตามเงื่อนไขที่โปรแกรมเมอร์กำหนดไว้คุณก็จะได้ไปสู่โปรแกรมอีกโปรแกรมหนึ่งที่เรียกว่า Heaven หรือสวรรค์แต่ถ้าคุณเขียนโปรแกรมที่ผิดพลาดไม่ได้ run ตามโปรแกรมที่โปรแกรมเมอร์กำหนดไว้คุณก็จะไปสู่นรกง่ายๆคือถ้าคุณทำความดีก็คือมันก็ ทำตาม route ของโปรแกรมเนอะคุณทำความดีก็ไปอยู่อีก simulation หนึ่งก็คือสวรรค์คุณทำความชั่วก็ไปอยู่อีก simulation หนึ่งก็คือนรกถูกไหม เขายังพูดอีกว่าพวกเขา they ก็คือ above เราเนี่ยแหละอาจจะเป็นเพียงวัยรุ่น <laughs> ชานสเมอร์เขากล่าวนะที่แฮ็กคอมพิวเตอร์แล้วเปิดจักรวาลทั้ง 5 อยู่เบื้องหลังแต่ก็อาจเป็นไปได้ว่าใครสักคนที่รู้แจ้งทุกสิ่งรู้ทุกสิ่งและ ทรงพลังเหนือโลกของเรา แสดงว่าทฤษฎีนี้มันจะมีบางคนที่พยายามจะหลุดพ้นจากโปรแกรมออกไปให้ได้ แล้วคุณรู้ไหมว่ามันก็มีคนหลุดออกจาก Simulation ไปแล้วนะ จริงๆ ถ้าคนศาสนาพุทธนะที่ไม่ใช่เทวนิยมนะฮะก็จะทราบนะฮะก็คือพระพุทธเจ้าหรือเจ้าชายสิทธัตถะก็คือหลุดออกจาก Simulation ได้หรือการนิพพาน หลุดจาก Simulation ไปไหนฮะมันคือ above time ครับมันมีหลาย ๆ ทฤษฎีที่พูดถึงว่าพระเจ้าคือเวลาด้วยนะถ้าเราต้องการจะเอาชนะพระเจ้าเราต้องชนะเวลาให้ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งเดียวที่จะทำให้ชนะเวลาให้ได้ก็คือเราต้องหลุดออกจากห้วงเวลาให้ได้ถูกปะหลุดออกจากโลกจำลองให้ได้ เราก็จะไปอยู่เหนือนอกโปรแกรมอะถ้าพูดถึงว่าโลกนี้เราคือ Simulation นะและคำถามก็คือคนที่สร้างหรือโปรแกรมเมอร์ที่สร้าง Simulation นี้ขึ้นมาเนี่ยเขาต้องการให้เราอยู่ใน Simulation นี้ตลอดไปหรือเปล่าคำตอบคือไม่ใช่ครับ จริงๆเขามีหลักชี้นำทางส่งมาให้เราแล้วนะเพียงแต่ว่าเรามนุษย์บนโลกใบนี้ก็ยังหลงแสงสีของ Simulation นะฮะก็ไม่ได้สนใจ แต่บางคนที่เขาเข้าสู่เชิงปรัชญาของชีวิตเข้าสู่โลกของความสงบ แล้วเขาค้นหาเขาเจอครับ อย่างศาสนาที่เป็นเทวนิยมเนี่ยก็จะมีสิ่งที่ชี้นำทางก็คือศาสนาทูตได้รับคำสอนมาจากพระเจ้านะวิธีการแฮ็กหลุดออกจาก Simulation นี้แหละอันนี้คือส่วนของเทวนิยมนะส่วนศาสนาอาเทวนิยมเนี่ยก็ง่ายๆก็คือคำสอนของพระพุทธเจ้าพระไตรปิฎกนะก็เป็นวิธีหรือเป็นคู่มือในการแฮ็กเพื่อให้หลุดออกจาก Simulation นี้ฮะของศาสนาอื่นที่เป็นเทวนิยมก็มีครับเพื่อให้หลุดออกจาก Simulation นี้นะฮะเพียงแต่ว่าเราอ่านแล้วเราเข้าใจแล้วเราคิดหรือเปล่าว่ามันคือสิ่งนี้ใน EP 1เนี่ยขอจบเท่านี้ก่อนเดี๋ยวผมจะมาต่อ EP หน้านะเพราะเนื่องจากเดี๋ยวมันจะยาวสรุปง่ายๆคือโลกใบนี้ที่เราอยู่เนี่ยมันเป็นแค่โปรแกรมคนที่สร้างโลกจำลองใบนี้หรือโปรแกรมเมอร์เขาให้มาแล้วเขาให้ hint มาแล้วฮะให้คำบอกใบ้มาแล้วเพียงแต่อยู่ที่ว่าคุณจะหามันหรือเปล่าแล้วคุณหามันเจอแล้วเนี่ยคุณจะเข้าใจและศึกษามันอย่างถ่องแท้หรือเปล่าฝากไว้ให้คิดก่อนนะครับเดี๋ยวต่อกัน EP หน้าครับสำหรับรายการเรื่องมีอยู่ว่า